หลายๆคนถามมานะคะว่าการจำลองสถานการณ์นะคะในการซ้อมแผนฉุกเฉินที่เป็น Cyber Attack นะคะตามข้อ 6.1.2.3 นะคะในระบบ IATF 16949 เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าช่วงนี้ CB ขอดูบ่อยมากๆเลยค่ะในส่วนของแผนฉุกเฉินนะคะตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสและสำคัญมากๆก็คือ Cyber Attack นะคะหรือว่าการโจมตีทางคอมพิวเตอร์หรือว่าไวรัสพวกไฟล์ต่างๆนะคะที่เข้ามาทำปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์หรือว่าข้อมูลที่อยู่ในระบบขององค์กรของเรานะคะการซ้อมแผนฉุกเฉินดังกล่าวนะคะเราจำเป็นที่จะต้องจำลองสถานการณ์จริงค่ะเช่นเราอาจจะใช้เมลข้างนอกนะคะแล้วก็ส่งมาในส่วนของข้อมูลที่เป็น ข้อมูลแบบติดไวรัสบ้างหรือว่าเป็นไฟล์ที่ดูต้องสงสัยบ้างนะคะแล้วก็ test ดูว่าระบบขององค์กรเนี่ยสามารถดักจับปัญหาดังกล่าวได้หรือไม่นะคะถ้าสามารถดักจับปัญหาได้เนี่ยก็เปิดแบบอาจจะแคปหน้าตัว junk mail ว่าโอเคนะเราจับได้แล้วก็ไปอยู่ใน junk mail ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเท่านี้เองค่ะเราก็จะสามารถใช้อ้างอิงในการซ้อมแผนฉุกเฉินนะคะในส่วนของ Cyber Attack ได้ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO นะคะ